ตอนนี้แฟนตอบแชทน้อยมากนะ บางครั้งก็เงียบหายไปควรทำไงดีคะกฎของการล่วงรู้ทะลุสมองอีกฝ่าย จงจำไว้ครับว่าถ้า คุณรู้ทันจะไม่มีใครหลอกคุณได้ครับและถ้าคุณรู้ใจครับใครๆก็ต้องหลงรักคุณครับจริงๆเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้ครับหนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนนี่เล่มนี้คือจะสอนวิธีการอ่านพฤติกรรมของแฟนให้ขาดนะคือการมองเห็นความจริงที่คนไม่พูดคนส่วนใหญ่อยากรู้ความจริงฟังจากสิ่งที่เขาเขาพูดแบบนี้ค่ะเขาพูดแบบไม่ใช่ครับการอ่านใจคนไม่ใช่ฟังจากสิ่งที่เขาพูดครับแต่ฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดนะครับมันช่วยให้คุณเข้าใจอีกฝ่ายได้ลึกกว่าครับคนที่อ่านใจเป็นก็เท่ากับคนที่คุมเกมรักได้เสมอแต่คนที่ดูแต่คำพูดก็มักเป็นเหยื่อของความเงียบเสมอ มาลองดูครับอ่านจากสิ่งที่เขาพูดครับถ้าเขาพูดเรื่องที่เขาภาคภูมิใจต่างๆให้คุณฟังแสดงว่าอะไรครับเขาต้องการการยอมรับจากคุณแล้วกำลังต้องการเป็นที่ยอมรับครับคนประเภทนี้ถ้าคุณยกยอปอปั้นมานิดหน่อย มันจะหลงรักคุณหัวปักหัวปั๊มครับแต่ถ้าคุณเอ้ยเรื่องนี้ใครๆก็ทำได้มันจะมองคุณเป็นศัตรู ถ้าคุณรู้ทันไม่มีใครบนโลกใบนี้หลอกคุณได้เลย และถ้าคุณรู้ใจเขาทุกคนต้องหลงรักคุณ และอีบุ๊กเล่มนี้ใช้ได้รวมถึงเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายด้วยซ้ำครับ แล้วเจ้านายเขาบอกเออช่วงนี้พี่เหนื่อยจังเลยพี่รู้สึกแบบโอ้โหช่วงนี้เบิร์นเอาท์มากเลย เขากำลังทำอะไรครับ เขาต้องการให้คุณแสดงออกว่าคุณเนี่ยเห็นใจโอ้เห็นใจพี่เลยพี่นี่โคตรเก่งเลยถ้าเป็นผมนะผมยอมแพ้ตั้งนานแล้วแต่นี่โอ้พี่เนี่ยโคตรอึดเลยหลังๆพวกนี้ครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ